ไทเกอร์หลบ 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 เอาดีแล้วครับ ดีแล้วหนี
ไปเลย
ไปเลย
ออกมาแล้ว
เอาแล้ว
เดี๋ยวไปเอาที่รถ วิ่งวิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆรถอยู่ทุ่งกว้าง มารถคนอื่น
อย่าเด้อพี่ทองคำ อ้าวไทเกอร์หลบ ไทเกอร์หลบ ไทเกอร์หลบ เอาดีแล้วครับ ดีแล้วหนี
ไปเลย
ไปเลย
ชนกันนะ